สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมเกมที่มีชื่อว่า ชื่ออะไรนะ Deadpool Dead นะครับ Deadpool นะครับมาก่อนอื่นคุณต้องมีโปรแกรม Bit นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นะครับมันไม่ต้องใส่ลิงก์หรอกกูกดให้มึงดูเลยอะแล้วเดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้ข้างใต้ด้วยอะแต่น่าจะมีกันแล้วนะส่วนใหญ่อะถ้ามีกันแล้วก็ข้ามๆไปกันได้นะครับโอเค ก็เนี่ยนะครับเลือก พิมพ์ไปเลยครับว่าอุ้ย บท บิตนะครับ torrent ถามว่าอาทิตย์หนึ่งที่ผมหายไปผมหายไปไหนนะครับนั่งชักว่าวทุย ไปนี่ครับไป ซื้อใหม่ครับใหม่มันแม่งพังครับแมวคนตีนแม่งดึงเชือกใหม่กูขาด นะครับเลือก BitTorrent นะครับไทยก็ได้ครับเผื่อจะไม่เก่งอังกฤษนะครับ บางคนเก่งอังกฤษก็ไม่อยากอ่านก็ภาษาไทยก็ได้ครับ หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณโหลดมาแล้วแบบตรงสัญลักษณ์ตรงสีเขียวเนี่ยมันสีม่วงแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้แปลกนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับขอแค่มันเป็นชื่อ BitTorrent นะครับมันอาจจะแค่คนละเวอร์ชันกันครับแต่มันใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเวอร์ชันใหม่จะดีนะบางทีมันก็เหมือนกันแหละนะก็แค่เขาทำออกมาให้ ได้หลากหลายกันนะครับ แต่เวอร์ชันบางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปหรอกครับแค่รูปลักษณะไอคอนมันแค่นั้นแหละครับ บางทีคุณโหลดมาเป็นสีม่วงๆเงี้ยมันก็อาจจะเข้าใจผิดเนี่ยแต่บางมันก็อันเดียวกันนั่นแหละนะ กูจะย้ำอะไรนะนี่นะ โหลดเสร็จแล้วโหลดเสร็จก็ติดตั้งกดเน็กเน็กเน็กไปนะครับเสร็จแล้วก็ให้มาที่เว็บนี้ครับเว็บ อุจแมวไม่กุนตีนไอสัตว์ขึ้นทีวี โอเคนะครับเสร็จแล้วให้พิมพ์ว่า Google เลยนะเดี๋ยวลิงก์เมื่อกี้ผมเอาใส่ไว้ข้างใต้ description ให้ก็ได้ครับ โอเคป่ะแบบ เสวยกันเลยทีเดียวนะครับ เฮ้ยอีเหี้ยไม่ต้องโหลดแล้วพอ โอเคครับเสร็จแล้วเขียนว่าPirate ครับ ทุกที่มี Pirate Bay ครับทุกที่อยู่ในนั้นนะครับไม่ว่าจะ A วง A V A O I W อะไรก็ไม่รู้ไปหาเองแล้วกันวู้ฮู้ แอป เข้ามาเลยครับ คุณต้องติดตั้งบิตก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆมาทำเนียนโหลดไปครับถามว่าจะได้หรอไม่ได้หรอกนะครับ กดเกณฑ์ครับเดี๋ยว ไอสัตว์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ขอโทษกันด้วยนะครับเมื่อกี้แมวแม่งจะกระโดดขึ้นทีวีนะครับก็เลยต้องเข้าไปขัดขวางนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะ อะไรพอเข้ามาหน้านี้แม่งจะมีโฆษณาควยอันหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับขึ้นมาทุกวินาที เขียนได้เลยครับคุณจะเขียนอะไรเขียนเลยครับจะเอาอะไรคุณเอาเลยครับในนี้มีหมดครับนะแต่ใส่ถุงยางก่อนนะครับเราจะเอาทุย อ่ะ คุณก็เขียนไปเลยครับคลิปนี้โหลด Deadpool ใช่ไหมจะรออะไรเขียนไปดี Deadpool อ้าว กดเลยครับ กดไปเลยดีครับกดเยยกดเยย รอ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 นะครับรอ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 นะครับรอรอรอ fuck you man เน็ตช้านะครับบริจาคได้เมื่อเอาทุกคลิปเลย หาตรงนี้นะครับ มองดูแถบจะเห็นคำว่า SE นะครับ เอา SE เยอะๆมึงอีกแล้วเหรอ SE เยอะๆนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเลยครับ นี่121เยอะไหมก็เยอะนะ มาข้างล่างเอาเฮียมี203เยอะไหมก็เยอะนะ แต่นี่แม่ง DLC เนี่ยไม่อยากได้ 418 นี่ PC เกม กดตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องคลิกเข้าไปให้เสียเวลานะครับ กดรูปแม่เหล็กนะครับ เห็นแม่เหล็กสวยๆนะครับ มันดึงดูดคุณเข้าไปครับ กดปื๊ดอย่างนี้ครับ เลือกเปิดใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ดำเนินการใดๆแม่งไม่เข้า bit ให้คุณนะครับ แต่ถ้าคุณเปิดใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าคุณปิด bit อยู่แม่งก็จะเปิด bit ให้คุณอัตโนมัติครับ เปิดเลยนะครับ พอเข้ามานะครับ ก็มันก็จะให้เซฟไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดไปเรื่อยๆครับ รอไปนะครับ ไฟล์ประมาณ6 จิกกว่าๆนะครับ แต่อันนี้ผมโหลดไม่ได้เพราะว่าแฟ้มที่ส่งต่อกำลังเพิ่มอยู่แล้วนะ ก็คือผมโหลดไว้แล้วนะครับ พอเราโหลดจนเสร็จนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ โอเค ได้ก็กดเข้าไปเลยครับ กดแป๊บนึงนะ พอกดเข้าไปใช่ไหม นี่ครับ จะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ ติดตั้งแค่Deadpool Non-Stop Part 1นะครับ Non Steam ไม่ใช่ Non Stop Part 1นะครับ อะไรก็เล่นได้เลยครับ Let me first คุณก็อ่านไปนะเผื่อคุณไม่เข้าใจอะไรนะครับ โอเค นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็เข้าใจซะ yeah โอเค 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 บ๊ายบาย